Vios 2016 ตัว 1.5S สีแดงเดิมโรงงานเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมกันว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมจูนกับช่องวรินทร channel นะครับผมวันนี้ผมมานำเสนอรถ Vios 2016 ตัว 1.5S สีแดงเดิมโรงงานเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมกันว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ผมพามาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับอย่างแรกเลยที่เป็นจุดสังเกตของ Vios ตัวใหม่นะคือกระจังหน้าจะเป็นตัวใหม่แล้วตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกตัว change แล้วครับผมเป็นปี 2016 กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดด้วยสีแดง จากโรงงานนะครับดูสปอร์ตมากมาพร้อมกับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว S เนี่ยให้ไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นไฟตัดหมอกที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับผมถือได้ว่าตัวนี้คือครบสุดๆนะครับสำหรับออปชั่นที่ว่ารถ1คันจะต้องมีถือว่าครบมากนะครับผมหลังจากที่เราดูด้านหน้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนด้านข้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยด้านข้างคือตรงล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อลอยขอบ15สีเงินสลับสีดำดูแบบเข้ากันมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับ ยางโยโกฮาม่าปี 2021 ใช้ได้ยาวๆเลยครับผมสภาพล้อแม็กกับยางเนี่ยใช้ได้ยาวๆเลยแล้วก็ถัดมาก็ไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับผมตัวท็อปเนี่ยจะให้ไฟเลี้ยวที่ตรงหูกระจกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนตัวนี้นี่ผมไม่อยากโชว์ เป็นตัว keyless start แล้วนะครับผมสามารถกดได้เลย ล็อกเปิดล็อกอันนี้ล็อกอยู่นะครับเรากดได้เลย นี่สามารถเปิดได้เลยครับผม โอเค เราดูด้านข้างกันมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เรามาอยู่กันที่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังสิ่งแรกที่เราต้องสังเกตเลยคือตัวที่มัน change นะครับ โครเมียมจะตรงกับไฟเลยนะครับผมไฟท้าย สองฝั่งแล้วก็โครเมียมอยู่ตรงกันนะครับผมแล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือถ้ารถเดิมๆนะครับผมพวกสติกเกอร์พวก ตราต่างๆยังอยู่ครบจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวผมเปิดมาดูข้างในคือ Vios เนี่ย กว้างมากๆนะครับ ข้างในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ากว้างขนาดไหนนะครับผม นี่เราสามารถกดกับรีโมทได้เลยนะครับ นี่ตามมาเลยดู กว้างขวางใส่ของได้เยอะมากนะครับผม ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมีเคยติดแก๊สมาหรือเปล่านี่พอเปิดมาปุ๊บยางอะไหล่เดิมๆ จากโรงงานนะครับผมชุดประแจก็มีนะครับ ถือว่ารถคันนี้สวยมากๆ แก๊สไม่เคยติดแน่นอนครับ โอเค หลังจากที่เราดูด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมพาดูรอบๆคันมาแล้วนะครับ ผมเรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับ ผมภายในอย่างแรกเลย เบาะนะครับ เจ้าของเดิมเขาไปหุ้มมาใหม่เป็นเบาะหนังนะครับ ผม ถือว่าเจ้าของเดิมนี่รักษารถมากๆนะครับ เพราะว่าเบาะหนังเนี่ยดูแลง่ายครับ ผมโดนน้ำโดนอะไรไม่เป็นไรนะครับ ผม ถือว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ผมหลังจากที่เราดูเบาะกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือระบบแอร์นะครับ ผมตัวนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ ซึ่งมีอยู่ในเฉพาะตัว ท็อปของ Vios เท่านั้นนะครับ ผมตัว E เนี่ยจะไม่เป็นระบบแอร์แบบนี้นะครับ อันนี้คือจะอยู่ในตัวท็อปนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยนะครับ ผมสามารถ ลดเสียง เปิดเสียง ปรับช่องวิทยุจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ผมส่วนขวามือผม ระบบต่างๆเนี่ยเยอะมากๆ อย่างแรกเลยคือ push start นะครับ ผมเป็นกุญแจ keyless แบบนี้มาพร้อมกับ push start แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้า central lock แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญเลยตัวท็อปเนี่ยให้แอร์แบ็กมา2ใบคู่หน้านะครับ คือ 1 คือฝั่งคนนั่งข้าง แล้วก็ ฝั่งคนขับนะครับผม ผมเกือบลืมไปเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดของรถคันนี้นะครับผมคือเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ วิ่งไปแค่ 65,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถปี 2016 นะครับ ถือว่า ใครได้ไปเนี่ย คุ้มสุดๆนะครับผมหลังจากที่ดูข้างหน้าแล้วเราไปดูข้างหลังกันบ้างว่าจะกว้างขวางนั่งสบายไหมนะครับผมเราไปดูข้างหลังกันเลย ในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ของ Vios เนี่ยให้ความกว้างขวางมากๆ คือนั่งแบบยืดขาได้เลยนะครับผมถือว่า ห้องโดยสารด้านหลังนี่ถือว่ากว้างมากๆนะครับผมใครจะกินน้ำอะไรเนี่ยที่วางแก้วก็มีนะครับผมสามารถวางแก้วได้เลยถือว่าเป็นรถที่ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับ Vios ตัวนี้นะครับผม ใครหาอยู่ก็ ทักมาได้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะทักมาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมเครื่องตัวนี้ฝาสีขาวเนี่ยเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 มาพร้อมกับแรงม้า 108 แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องตัวใหม่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่านะครับผมมาพร้อมกับระบบเกียร์ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ CVT 7 speed นะครับผมส่วนเกียร์ตัวเก่าเนี่ยใน Vios ตัวเก่าๆเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะนะครับผม หลังจากที่เราดูระบบเครื่องระบบเกียร์กันแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูกันเลย พวกน็อตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงนะครับ ผมไม่เคยถอดไม่เคยทำสีนะครับ ผมคานหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีนะครับ ผมแล้วก็สติกเกอร์โรงงานนะครับ มีครบนะครับ ผมสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ผมถือว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ ผมกล้ารับประกันได้เลยนะครับ ผม แล้วก็ในส่วนของ แบตเตอรี่ก็ใหม่อยู่นะครับ ผมคือลูกค้าได้ไปเนี่ย ใช้ได้ยาวๆนะครับ ผมหลังจากที่ผมพาไปดูรีวิวต่างๆเรียบร้อยแล้วเรามาสรุปราคากันนะครับ ผมคันนี้ Vios 1.5 ปี 2016 ตัว S นะครับ ผมขายในราคา 398,000 บาทนะครับ ผมใครมีเครดิตสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้แล้วก็ดอกเบี้ยถูกสุดคือ 2.79% นะครับผมใครสนใจก็สามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 0928683036 หรือว่าทักมาในเพจของเต็นท์วรินทร์ได้เลยนะครับผม ก่อนที่จะ จบคลิปนะครับ ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องวรินทร์ด้วยนะครับเผื่อว่ามีรถใหม่ๆเข้ามานะครับผม จะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเซียวจูนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ